ครับสวัสดีครับผมแดงอมชจากห้องตะวันนะครับ วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมกับพี่น้องเสื้อแดงอีกครั้งนะครับในงานรำลึกเสือแดงนะครับ วันที่ 26 ตอนนี้ผมจะถามรายละเอียดพี่ฟอร์ดนะครับ ว่าตอนนี้เราจะมีกิจกรรม กันตรงไหนบ้างนะครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ วันนี้กิจกรรมเส้นทางสีแดงอาทิตย์ที่ 26 ธันวานะฮะเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้เราจะขี่รถนะครับซึ่งประกอบด้วยขบวนรถจักรยานขบวนรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะรถเครื่องเสียงรถฮาร์เลย์อะไรต่างๆไปตระเวนให้กำลังใจพี่น้องเสื้อแดงทางฝั่งธนนะฮะเราจะออกจากที่นี่ประมาณ บ่ายโมง 15 นะครับแล้วก็จะ ไป วิ่งเส้นฝั่งธนนะฮะทีนี้รายละเอียดเส้นทางจะเป็นยังไงเนี่ยจะขอให้ทางพี่เล็กได้ช่วยแจ้งนะครับ
ครับ สวัสดีครับ มืออากาศตรีธนสิทธิ์พิพจน์นะครับ จากทีมเส้นทางสีแดง วันนี้เราก็มาทำกิจการร่วมกับหลายภาคส่วนนะฮะที่เราจะ ปั่นจักรยาน แห่รอบ กรุงเทพเส้นทางที่เราจะไปวันนี้เราก็จะเปลี่ยนเส้นทางใหม่ไม่ซ้ำคราวที่แล้วนะเราก็จะเริ่มจากลาดประสงค์นะครับผ่านไปทางสาทร แล้วก็ไปทางวงเวียนใหญ่ แล้วก็จะแวะคารวะดวงวิญญาณพระเจ้าตากสินมหาราชที่อนุสาวรีย์พระเจ้าตากนะครับ สักพักหนึ่ง ตามความเหมาะสมแล้วก็ไปพระปกเกล้าไปมหาชัยนะครับ ไปบำรุงเมือง กรุงเกษม หัวลำโพง พระรามสี่ ศาลาแดง และก็กลับมาสิ้นสุดที่อนุสาวรีย์ร.6 ค่อยมีการทานข้าวเย็นพูดคุยกันนะฮะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันตรง ครับ
ถามพี่ฟอร์ดอีกครับ แล้วเสร็จจากกิจกรรมนี้เราปีหน้าคิดว่าเราต้องจัดกันอีกหรือเปล่าครับ
ครับ ในส่วนของปีหน้าเนี่ยพวกเราวางแผนกันที่จะขึ้นเหนือเพื่อที่จะไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องเสื้อแดงทางภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือโดยที่มีจังหวัดเชียงใหม่เป็น จุดมุ่งหมายหลักนะครับเรามีความตั้งใจที่จะไปเยี่ยมครอบครัวของดีเจแดงพุทธศาที่เพิ่งจะเสียชีวิตเมื่ออาทิตย์ก่อนนะฮะ พวกเราจะเดินทางออกจากราชประสงค์ในวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคมพวกเราจะใช้ระยะเวลาทั้งหมด 28 วันนะครับปั่นจักรยานขึ้นไปภาคเหนือโดยที่เส้นทางเราจะ ใช้เส้นทางที่จะลงฝั่งภาคตะวันตกก่อนแล้วก็ขึ้นไปภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือนะฮะโดยที่จุดหมายปลายทางจะอยู่ที่จังหวัดเชียงราย จะรวมจังหวัดที่พวกเราจะเดินทางผ่านไปทั้งสิ้น 19 จังหวัดรวมระยะทางทั้งสิ้นประมาณ 1,500 กิโล พวกเราอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องเสื้อแดงนะฮะที่ มีความสนใจในกิจกรรมนี้ นะครับขอให้เชิญชวนมาร่วมกันส่งขบวนเส้นทางสีแดงในวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคมพวกเราจะเคลื่อนขบวนในเวลาบ่ายโมงตรงเพราะฉะนั้น ประมาณสัก 10 โมงนะฮะก็ขอให้ทุกท่านได้มาส่งพวกเราขบวนเส้นทางสีแดงไปให้กำลังใจ พี่น้องเสื้อแดงทางภาคเหนือที่ราชประสงค์แห่งนี้ในเวลาตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไป แล้วก็ในกิจกรรมส่งท้ายปีนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าจะมีกิจกรรมที่พวกเราจะร่วมกันจัดขึ้นมานะฮะซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะขอให้ทางพี่นิดเนี่ยได้เชิญชวนทุกท่านเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับขอเชิญพี่นิด
ก็คือเป็นการที่เราคิดกันไว้นะคะเราจะเชิญชวนมาเขาดาวในวันที่ 31 นะคะกับแกนนำที่หน้าเรือนจำ ถ้าพี่น้องอยากจะมาร่วมเขาดาวกับแกนนำก็เชิญชวนเลยนะคะ ประมาณ 6 โมงถึงตีเที่ยงคืนเราก็จะมีการจุดพลุกันมาทานข้าวร่วมกันนะคะ แล้วก็ร้องเพลงกับแกนนำ นะคะ
ครับ
แล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องแสดงทุกๆคนนะคะถ้าใครมีเวลาไม่ได้ออกไปข้างไหนก็มาร่วมกันนะคะกับ
ขอบคุณครับ
พี่น้องแสดงของพวกเราทุกๆฝ่ายนะคะหลายฝ่าย
ขอบคุณครับ